นะฮะ หลังจากที่เราทดลองหุงข้าวแล้วนะครับ ต่อไปเราจะทำอะไร <laughs> มาม่า มาม่านะครับ เดิมนะครับ แผงโซลาร์เซลล์อนุกรมสี่แผงนะครับ นะฮะ อ่ะเราก็ต่อแล้วนะครับ เข้าไปแล้ว ทีนี้ เราก็เอา ปลั๊กไฟเสียบมันอย่างนี้เลยนะฮะ คิดออกแล้วทำไง ส่วนอันนี้ก็แน่ ปลายสาย ปิดมันไว้ จะช็อต นะครับ แล้วนะครับ อืม แล้วก็ เอาไฟใส่เข้าไปเลย นะ แล้วตัวนี้ก็เป็นปลั๊ก ปลั๊กหม้อข้าว นะหม้อข้าวเตรียมน้ำมาแล้วนะครับ วันนี้เราจะกินมาม่าอีกนะครับ มาม่า แล้วก็ การเสียบปลั๊ก ต้องเสียบไปก่อนนะครับ ไฟมันอาร์ค ไฟโซลาร์เซลล์มันอาร์คนะครับ ช็อตไว ปื๊ดๆเลยนะครับ อย่างที่เราทดลองทำให้ดูแล้ว ผมก็เสียบเข้าไป ปุ๊บ อืม อ่ะ มีไฟแล้ว มีไหม มีไหม อืม มันไม่ทำงานนะ อ่ะ มีไฟแล้วนะครับ มีไฟ ไฟขึ้นแล้วนะครับ มีไฟแล้วนะครับ มีไฟแล้ว เสร็จแล้วนะครับ เนี่ย มาม่า กระจาย นะ ก็ ง่ายนิดเดียว ต้มน้ำให้ร้อนก่อนนะครับ ให้ร้อนก่อน อืม หม้อร้อนแหละนะ อืม มีไฟแล้วนะครับ กดแล้ว นะ มีเสียงแล้ว แดดเปรี้ยงๆนะครับ พลังงานไฟฟรีนะฮะ ไฟที่เราได้จากธรรมชาติแสงแดดนะครับ เอ่อ อันเนี้ย เป็นแผ่นที่ได้ อ่า เป็นแผ่นอมฟาสที่เขารื้อโซลาร์ฟาร์ม ที่จังหวัด บุรีรัมย์ นะฮะ บุรีรัมย์ก็มี คน เราก็สั่งซื้อไปนะครับ เขาก็เอามาให้นะฮะ จอเจดนะครับ คุณจอเจด ผมก็มาเต็มเลย สี่สิบ สี่สิบแผงนะครับ นี้มันขึ้นไม่หมด เอามา ใช้งานดูนะฮะ เพื่อจะเป็นประโยชน์เยอะเลย นะ ครับ อ่ะ มาดูหม้อข้าวเรา นะฮะ ตอนนี้ก็เริ่ม ปึ๊ดๆนะครับ เริ่มเดือดแล้ว เริ่มเดือดนะครับ ใช้เวลาไป สามนาที นิดๆ เนี่ย อันนี้ก็เป็นการเรียนรู้ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ หรือโซลาร์เซลล์ เมื่อตอนเด็กๆนะครับ ก็แปลกใจว่าทำไมนาฬิกา เอ้ย ไม่ใช่นาฬิกานะ เครื่องคิดเลข เวลามัน แบตหมด แล้วทำไมมันยังมี เลขขึ้นนะฮะ อันนู้นก็จะเป็นชุด ชาร์จไฟนะครับ เพื่อใช้กับปั๊ม นะ ปั๊มสระน้ำ นะครับ อันนี้มีแดดนะฮะ ไม่ได้ใช้ไฟบ้านเลยนะครับ ใช้จากแสงพระอาทิตย์นะครับ แสงแดดอย่างเดียว แล้วก็ชาร์จแบตแล้วก็ใช้เลย ส่วนอันนี้เป็นแบบไฮโวลต์นะฮะ ตัวนู้นเป็นโลโวลต์ สิบสองโวลต์นะครับ สองโวลต์ ดี ซี ส่วนตัวนี้นะครับ ที่ใช้ต้มน้ำอยู่นี้นะครับ โดยหม้อหุงข้าวเนี่ย ใช้ไฮโวลต์อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ หรือ เกือบ สามร้อยโวลต์นะครับ จะเป็น ดี ซี นะฮะ แต่มันใช้กับหม้อหุงข้าวได้ โดยที่เราไม่ต้องแปลงอะไร ต่อตรงเข้ามา อ่า น้ำมาแล้ว นะครับ เดือดแล้ว อืม เสร็จเรา รออีกนิดนะฮะ ห้านาที ห้านาทีแล้วนะครับ ห้านาทีแล้ว เราก็ทำการ เอามาม่าใส่เข้าไปเลย นี่แน่ ปิดฝา เห็นไหมฮะ มาดูกันนะครับ ตอนนี้ก็ ใช้เวลาไป สักพักแล้วนะฮะ มาดู โอ้ นี่ไงครับ มาม่าเรา อืม อืม นะฮะ กินได้แล้วครับ นะครับ อันนี้คือ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ หรือแสงแดดที่เราเรียกกันอยู่เนี่ย แดดเปรี้ยงๆอยู่เนี่ยครับ แดดเปรี้ยงๆเนี่ยครับ แดดเปรี้ยงๆเลยนะ แดดเปรี้ยงๆเลย มาม่าเราก็สุกกินได้นะครับ อ่า นะครับ พลังงานฟรี นะโซล่าเซลล์ ตราบใดที่ยังมีแสงแดดอยู่นะครับ เราก็จะมีพลังงานใช้ตลอดไปนะครับ